คือน้ำหวานก็กินกินผลิตภัณฑ์ของแม่มดอะไปด้วยพร้อมกับยาของโรงพยาบาล แต่ว่าก่อนที่จะมาเจอผลิตภัณฑ์ของแม่มดอะน้ำหวานก็กินตัวนี้มาก็เกือบปีนะ แต่ว่าวันที่วันที่สิบหกที่ผ่านมาน้ำหวานไป ตามใบนัดของแพทย์ก็คือสิบหกกันยาที่ผ่านมาของโรงพยาบาลกระบี่ หมอแจ้งผลการตรวจเลือด ผลค่าเลือดแล้วก็ผลค่าตับ เลือดดี ตับ ตับดีแล้วก็ไวรัสตายหมดเลยค่ะเพื่อนๆเป็นศูนย์น้ำหวานรู้สึก น้ำหวานรู้สึกอ่า Amazing มากเลยค่ะ ประทับใจมีความแบบศรัทธา เอาคำว่าศรัทธาเลยเพื่อนๆ มีความศรัทธาประทับใจแบบอุ้ยทำไมฉัน เพิ่งเจอเขาอะ ทำไมเขาฉันทำไมฉันเพิ่งเจอเขาอะก็คือน้ำหวานทานผลิตภัณฑ์ของแม่มด ทั้งสามตัวนี้นะคะ ทานไปได้สิบสองวันนะคะเพื่อนๆน้ำหวานได้ผลิตภัณฑ์ของแม่มดเมื่อประมาณวันที่ ต้นต้นเดือนกันยาค่ะแล้ววันที่สิบหกกันยาหมอนัดน้ำหวานก็ไปตามนัดแล้วก็หมอแจ้งผลมาน้ำหวานรู้สึกตอนนั้นนะที่หมอแจ้งผลไปแล้วก็คือหมอพูดย้ำสองรอบว่า ตับดีเลือดดีไวรัสตายหมดแล้วเป็นศูนย์เนี่ยแบบตอนนั้นรู้สึก ขนพองเลยอ่ะคนใต้ก็เรียกขนพอง <laughs> ขนพองเลยรู้สึก Amazing มาก ในใจนะคิดว่าอุ้ย Amazing มากเลยว่า ทำไมฉันเพิ่งเจออ่ะ ฉันน่าจะเจอเขาตั้งนานแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเปรียบเทียบเหมือนทุกคนเหมือนทุกคนเจอผู้ชายอ่ะเอาน้ำหวานผู้หญิงก็เปรียบ